เน้นผับ ร้านขายหนังสือของมือสอง
How you doing?
Can you come to collect the oil tomorrow?
Yeah, why? Why haven't you rang me? How much have you got?
Three drum, I think.
Yeah, I'll do it tomorrow, no problem.
Tomorrow.
Yeah, tomorrow. Why's your fucking finger at me? I'll be there tomorrow. Don't worry about it. All right, I'll see you in a bit.
Okay.
I'm selling fresh oil as well soon. You know the KTC oil, it's cheaper than Booker. Oh, sorry. Who are you talking to?
No.
Oh, no.
I'm not taking you. <laughs> I'm not taking you.
<laughs> No worries. I'll see you in a bit.
Tomorrow.
I'll be there tomorrow.
Tomorrow. เจอเพื่อนเป็นเจ้าของธุรกิจแล้วมันเหมือนไม่รู้เรื่องอ่ะ <laughs> มาซื้อร้านขายผัก ถึงเราจะไลฟ์สดแต่เราจะไม่ไลฟ์ใครพร่ำเพรื่อนะครับ จะไม่เห็นหน้าใครพร่ำเพรื่อ ให้ดูเนี่ย ตกลงพรุ่งนี้นายกทักษิณน่ะ ท่านจะไปโคราช ไปโคราชบ้านเองใช่ป่ะ จะไปโคราชใช่ไหมครับ แล้วท่านนายกจะมีนโยบายอะไร <coughs> เจอคน จะมีนโยบายอะไรอ่ะ เพื่อให้เศรษฐกิจมันเฟื่องกับฟูอ่ะ แบบ คือตอนเนี้ยนายกทวิตเตอร์มันไม่ไหวแล้วนะ มันไม่ไหวแล้ว นายกทวิตเตอร์นะ เนี่ยขนาดดูไอ้อะไรนะ ไอ้พวกสวสบะอภิปรายนะมันก็ไม่น่าสนใจเนาะ มันไม่น่าสนใจสักอย่าง พูดวกไปแบบมันไม่ได้เรื่องนะเหมือนพวกคนแก่คุยกันนะอย่าว่าคนแก่เลยตะคั่งแกก็แก่ แกก็แก่แล้วนะ ให้ดูบรรยากาศ เนี่ยเป็นบ้านนอกไม่ใช่ลอนดอนหรอก เป็นประเทศอังกฤษ เออ เป็นประเทศอังกฤษ เมื่อกี้เจอเพื่อน ถ้าดูตอนต้นๆนะ เป็นเพื่อนที่ ไม่ใช่เพื่อนหรอกคนรู้จักกันแหละแล้วมันทำธุรกิจแบบไม่รู้เรื่อง คือมันเป็น คนขายน้ำมันอ่ะขายน้ำมันเก่า จะว่ามันไม่รู้เรื่องก็ไม่ได้นะ เขาเป็นคน รับซื้อน้ำมันเก่า รับซื้อน้ำมันเก่าเขาบอกว่า มันก็บอกว่ามันก็ซื้อน้ำมันเก่ามาจากทั่วโลกนี่แหละ ซื้อมาจาก ประเทศไทยพวกออยเยอร์พวกน้ำมัน cooking เก่าอ่ะ ประเทศอะไร น้ำมันผัดเก่าๆเรานี่แหละ เขามาทำไอ้ มาทำ ไอ้ มาทำเชื้อเพลิงพลังงานทดแทน มาทำพลังงานทดแทนบ้านเองอ่ะ บ้านเราอ่ะ ก็เจอกันบอกว่าพรุ่งนี้มาเก็บน้ำมันไป ขายแกลลอนหนึ่งก็ตอน แกลลอนละ5 บาท 2 แกลลอน10 บาท พอได้ค่าเบียร์เนาะ ที่จริงค่าเบียร์ไม่มีปัญหาหรอก ขายออนไลน์วันหนึ่งก็ได้แล้ว แต่ทีเนี้ยมันไม่มีที่เก็บ มันไม่มีที่เก็บ เราก็ต้อง เราก็ต้องใช้เขา เดี๋ยวนะ อ๋อ ที่นั่นกี่โมงแล้วครับที่นี่ตอนนี้ก็ บ่าย 3:55เกือบ 4 โมงเย็นแล้วครับ เออตอบคุณ โอ๊กไงคุณโอ๊กไง4 โมงเย็นแล้วครับเออพาดูบ้านเมืองเขา <chuckles> different มันแตกต่าง นะ แต่วันนี้มันหนาว ฝน ฝนตก อืม คุณโอ๊กไงก็ตอนนี้ก็เกือบ4 โมงเย็นบ้านเขาแล้วครับ ทางประเทศไทยก็ประมาณเกือบจะ5 ทุ่ม คือประเทศอังกฤษอะ ทางยุโรป เขาแบบ กำลังจะ ไม่ใช่ คือไม่รู้เขาเวลายังไง พอช่วงหน้าหนาวอ่ะกลางคืนมันยาวเขาก็เลยยืดเวลา เวลามันจะห่างจากประเทศไทยประมาณ7ชั่วโมง แต่อีกสักหน่อย พอเวลามันเป็นช่วงสปริงหรือช่วงหน้าซัมเมอร์เนี่ย เวลามันจะห่างจากประเทศไทย6ชั่วโมง ก็ไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่า สมมุติว่า ฝั่งนี้4โมงเย็น4โมงเย็นที่นี่แต่ว่าฝั่งประเทศไทยอ่ะจะเป็น5ทุ่ม แต่อีกเดือนถัดไปถ้าเดี๋ยวข้ามถนนก่อนข้ามถนนก่อน แต่อีกถัดไป เดือนอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเวลา จะเหลือ6ชั่วโมง จาก4โมงเย็น ก็จะเป็น4โมงเย็นที่นี่ ก็จะเป็น เอ้ย4โมงเย็นที่นี่ก็จะเป็น ตอนนี้เท่าไหร่5ทุ่มใช่ป่ะ4ทุ่ม4ทุ่ม ทางนู้น6 5ทุ่มก็จะเป็น4ทุ่มมั้ง นะถ้าจำไม่ผิด นี่แหละ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน พากัน บ้องบ้อง <laughs> แล้วจะเอาผ้าขาวม้าคลุมหัวทำไมล่ะเนี่ย ฮะขอถามหน่อย แต่ไม่มีใครสนใจเราหรอกเพราะว่า มันหนาวมันหนาวประเทศเมืองหนาว กับคนมันหนาวเนอะ จะให้ทำไงเรา
What?
ฮะ เอาพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องอ่ะนึกว่าถามเรา เออ เอ้า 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 เอ้าถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวถึงบ้านแล้ว เอ้ารถใครมาจอดเนี่ย เอ้า เอาอีกแล้ว มันเอาอะไรมาปลูกต้นไม้หน้าบ้านเดี๋ยวเนี่ย